ขอเข้าใจความ
มาแล้ว
อากาศมันเปลี่ยน
ดื้อของคุณความเหมาะสมคลิปนี้ของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
คนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้อยู่พรรณานิคมบ้านพอกน้อย
หลายจนว่าเน็ตเล่นบ่ได้
ที่ต้องขอกราบอาราธนาไว้พ่อแม่พี่น้องไปใน
หลายจนเล่นเน็ตบ่ได้
จาก
โอกาสนี้ครับ
จาก ห้าจี
หวังแค่ยังไงพี่น้องเขามีความสุขมีเสียงหัวเราะ
เหลืออยู่สามจี เบิดแหม
ของผมไลฟ์สดได้อยู่เด้ดีแท็ก
มีรอยยิ้มกับการแสดงสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้ครับ
โอ้ย
มันเบิ่งบ่ได้
งานบุญอันยิ่งใหญ่ฉลอง
อันว่าของอัน
อัน
อุโบสถหลัง
เยมัน
แม่
ใหม่นะ
ทูมูฟกับอัน
วันทูคอกับวันทูมูฟโอ้ย
ครับพี่น้องได้บุญได้กุศลหลายๆสำหรับมื้อนี้บ่ให้พี่น้องเขาเมื่อสักคนพี่น้องครับเตยล่าสอดแก่งฟัง
เฮียวันทูมูฟ ว่าไม่ดูวัน
แสดง
เรื่องฟังนิทาน
ทูมูฟกันนะ
แสดงว่าดีแท็กชนะเลิศมื้อนี้
จังหนีจากกันพี่น้องครับหมอลำใจเกินร้อยเดินทางทำการแสดงต่อที่จังหวัด
วันนี้ดีแท็กชนะเลิศ โอ้ของอีแบง
ส่วนมากคนไปใส่ทุกวันนี้ก็หลาย
นครราชสีมาสำหรับค่ำคืนของวันนี้พระคุณของพี่น้อง
เฮ็ดหยังบ่ได้เลยมื้อนี้
วันนี้มันมาแย่งสัญญาณกันวันนี้คนหลาย
แฟนๆจะจดจำไม่มีวันลืมครับด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆ
คนหลายแฮงค่ะ
ดีแท็กเลยได้เป็นพระเอก
หมอลำใจเกินร้อยจึง
เออเป็น
ดี
ยืนหยัด
พระเอก
แท็กได้เป็นพระเอกด้วย
อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้แปดปีแปดฤดูกาลกับผลงานคุณภาพรับใช้พี่น้องแฟนๆกันต่อครับกับศิลปิน
เออ คันพี่น้องเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่า คนเบาบางแล้วจังสิได้เห็นเด้อ
พูดแล้ว
หัวหน้าผู้นำทีม
เศร้า
กะสิหมุนคุลือคุลืออยู่นี่จนฮอด
งาน ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ห้าจีเต็มเปี้ยเลย ห้าจีเต็มเลยแต่ว่า
ศิลปินพระเอกหมอลำใจเกิน
เล่นมาได้
บ่ได้
ร้อยบอยศิริชัย
คนเยอะมากค่ะจนสัญญาณเน็ตเล่นไม่ได้
พี่น้องเขามีความสุขหลายๆครับ
อันนี้ก็ถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำหลังเด้อค่ะสกลนครคนมักม่วนค่ะ บ่ลืมบึมบัมแล้วเด็กน้อย
สวัสดีครับ เสียงสกลนครดังๆเลยจ้า